สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมายัง ปากทางเข้า เขื่อนน้ำพุงนะครับ ซึ่ง ตรงปากทางเข้าก็จะเป็น ถนนเส้นสายหลักก็ สกลนครกาฬสินธุ์นะครับ จากเส้นนี้จะเป็นสกลนครนะครับ ก็จะขึ้นไปยัง ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ปากทางเข้าเขื่อนน้ำพุงก็จะเป็น นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ป้ายโรงเรียนคำเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีป้าย กรมทหารพรานที่ 22 นะครับ เป็นค่ายฝึกรบพิเศษนะครับ นี่ เส้นทางมันจะจำง่ายๆนะครับ อีกประมาณ1 กิโลก็เข้าไปยังตัว คำเพิ่มนะครับ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ เขื่อนน้ำพุงนะครับนี่ป้ายง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีป้ายเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีจาก ปากถนนใหญ่จากตัวป้ายเขื่อนน้ำพุงเนี่ยครับ จากป้ายนี้นะครับ เข้าไปยังเขื่อนน้ำพุงนี่ก็จะประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางในการเดินทางไปนะครับ เดี๋ยวจะพา FC เดินทางไปต่อนะครับ ไปกันเลย นี่ก็จะมีเส้นทางลองมานะครับ เป็นสปริงเวย์นะครับ แยกมาสวยงามมากนะครับ เส้นทาง ซึ่งก็ยังเป็นการ ยังก่อสร้างยังอัดหิน คลุกอยู่นะครับ เพื่อไว้เป็น ที่ ไว้ สัญจรสำหรับท่านที่มีรถนะครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดู อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น เขื่อนน้ำพุงนะครับ เห็นเขาบอกว่าช่วงบ่ายๆมานี่ก็จะมี คนเยอะมากนะครับมา ชาวบ้านมาทำมาหากินนะครับ หาปูหาปลาเนี่ยครับ แถวนี้นะ นี่จะเป็นต้นๆนะครับต้นๆของแม่น้ำพุงนะครับ น้ำ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะฝนกำลังเริ่มตกนะครับ นี่ก็คือทัศนียภาพนะครับ ต้นเขื่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ ไปกัน นี่ก็คือทัศนียภาพนะครับ เขื่อนน้ำพุงนะครับก็จะมีเนี่ยเห็นไหมครับ ช่วงนี้น้ำยัง ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับน่าจะอีก ประมาณ เดือนหน้านะครับเพราะว่า ส่วนมากชาวไร่ชาวนา ด้านบนนู้นนะครับก็ยังมีการเก็บกักน้ำอยู่นะครับ ไม่ปล่อยน้ำไหลลงมานะครับ หลังจากเสร็จหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะปล่อยลงมานะครับ ฝนฟ้าก็ช่วงนี้ก็ตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ นี่ก็คือ ทุ่นนะครับ ทุ่นนี้มีไว้สำหรับอะไรก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับ นี่ก็คือเขื่อน น้ำพุงนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ประชาชนเยอะนะครับเห็นไกลๆนะ เขากำลังตกเบ็ด มาตกเบ็ดหาปลากันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือทัศนียภาพเขื่อนน้ำพุงนะครับ นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งนะครับ ของเขื่อนน้ำพุงนะครับ นู้นฝั่งนู้นนะครับจะเห็นเป็นร่มเป็นอะไรนะครับ ซึ่ง ชาวบ้านเขาก็กำลัง หาปลานะครับ นี่คือทัศนียภาพนะครับอีกมุมหนึ่ง นี่นะครับ ของเขื่อนน้ำพุงนะครับ เราก็จะมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของเขื่อนน้ำพุงนะครับ ซึ่งเป็นทิวทัศน์นะครับ เดี๋ยวจะพา FC ไปดูนะครับ นี่ด้านหลังยิ่งสวยนะครับนี่เป็น signature เลยนะครับนี่จะเป็น สันเขื่อนนะครับ เป็นถนน ซึ่งเชื่อมต่อไปยังอีกหมู่บ้าน หลายๆหมู่บ้านด้วยกันนะครับนี่ ก็ประกอบไปด้วยหินพวกเหล่านี้แหละนะครับ จะมีถนนลงมาเพื่อให้ ทุกท่านได้ ขับลงมาแล้วก็ ท่องเที่ยวนะครับจะมี เนี่ยจะเป็นเวลาปล่อยน้ำไปจะอยู่ใน นี่นะครับนี่ จะมีสองล็อกนี่แหละครับที่ปล่อยลงไปนะครับ ก็จะมีถนน นะครับนะ ทัศนียภาพจะสวยงามมากนะครับ เป็นทัศนียภาพแบบป่าเขาลำเนาไพรนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกดูอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งสวยงามไม่แพ้กันนะครับ ก็จะเป็นที่ นักท่องเที่ยวชอบมาอีกเหมือนกันนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่เข้ามานะครับยังสวนสนนะครับริม เขื่อนน้ำพุงนะครับ ก็จะมีที่พักของนักท่องเที่ยวนะครับที่ เข้าไปสักการะบูชานะครับ สวยงามมากนะครับ มีต้นชำชาด้วยนะครับต้น โอ้สวยงามมากนะครับพาไปดูนะ FC เดี๋ยวไปดูที่สำหรับ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงที่นี่นะครับ ก็ จะ เป็นพื้นหญ้าสวยงามมากนะครับ นี่ก็จะเป็นลานน่าจะเป็นลานที่จอดรถเพื่อ ถ่ายรูปนะครับ ไว้ถ่ายรูปสวยๆนะครับท่านที่ชอบถ่ายรูปนะครับก็มา อัปเดตถ่ายรูปกัน เข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็มีการตกแต่งสวนตกแต่งอะไรอย่าง สวยงามนะครับมีซุ้มแล้วก็มีร้านอาหาร ไว้บริการนะครับ นี่ก็คือทัศนียภาพนะครับ แล้วก็จะเป็นหาดน้ำพุงนะครับ ซึ่งก็มี เจ้าหน้าที่เริ่มตัดหญ้านะครับเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ก็คือต้นน้ำพุงครับ ขึ้นแต่นู้นนะครับ เป็นทิวเขาสวยงามมากครับ ฝั่งนู้นจะเป็นต้นน้ำพุงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ ไปกันเลยครับ หลังจากที่เราเดินทางมาจากฝั่งนู้นนะครับ จากสวนสนนะครับก็มาเรียบๆมาด้านฝั่งนี้นะครับ มีความสนใจความสวยงาม หลายๆอย่างนะครับเราจะมาดูนะครับ นี่ก็คือป้ายนะครับบอก สถานที่นะครับ ก็ยังคงสวยงามนะครับ เขื่อนน้ำพุงการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย นะครับ ก็จะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับถ้ามี เหตุอะไรก็ติดต่อได้นะครับ ทราบว่าจะไปตรงไหนก็นั่นนะครับ มีศูนย์บัญชาการ จะมาเห็นที่ที่หนึ่งนะครับ สวยงามมาก ก็จะเป็นซุ้มรูปหัวใจนะครับ จะเป็น ความห่างก็จะประมาณ 6 เมตร จะมี เป็นซุ้มเป็นซุ้มนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ซุ้มนะครับ ก็จะมีให้ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันนะครับ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการตกแต่งนะครับ ตกแต่งเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ นี่ครับ สวยงาม ครับ ด้าน นี่ก็คือความสวยงามของเขื่อนน้ำพุงนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งหลักใหญ่ใจความก็ เป็นแหล่งธรรมชาตินะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ซึ่งก็ มีความสำคัญนะครับ ซึ่งใครผ่านไปผ่านมาก็ ต้อง แวะเวียนเข้ามาเที่ยวชมนะครับ ส่วนความเป็นจริงนั้นก็เป็นสายน้ำหลักของจังหวัดสกลนครเลยครับ นะ น้ำ การเกี่ยวกับการทำการเกษตรเนี่ยครับ ถ้าน้ำที่เขื่อนน้ำพุงไม่มีนะครับ ด้านล่างตัวจังหวัดสกลนคร ก็ ต้องขาดแคลนเช่นเดียวกันนะครับถ้า น้ำพุง เต็มจนล้นเนี่ยถึงนี่นะครับ ปกติต้องถึงนี่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเต็มความจุขึ้นมาก็จะทำการระบายลงไป เพื่อให้ประชาชนด้านล่างนะครับ ในตัวจังหวัดสกลนครได้ นำไปใช้ในด้านการเกษตรนะครับ ใช้ใน ธุรกรรมต่างๆนะครับ ก็เป็นแม่น้ำหลักของจังหวัดสกลนครนะครับ ส่วน ประชาชนใน พื้นที่ก็ใช้สำหรับการ ประมงนะครับ ก็เป็นที่ทำมาหากินด้านการประมงนะครับ หลายๆอย่างนะครับซึ่งก็เป็นแม่น้ำหลัก ของคน แถวนี้เช่นกันนะครับก็ วันนี้มีโอกาสได้นำเสนอ สถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาไม่ขาดสายนะครับ ยังคงมาไม่ขาดสายนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ขอบคุณอย่างสูงครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้นะครับ พร้อมที่จะนำไปแก้ไขนะครับปรับเปลี่ยน แปลงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน ครับ สวัสดีครับ